สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองทดสอบน้ำยาล้างคราบตะกรันน้ำนะครับ ที่เกิดตามบนอ่างซิงค์ล้างจานนะครับอ่ะเดี๋ยว คราบพวกนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆ เป็น มันขัดไม่ออกนะแข็งนะ น้ำยาล้างจานก็เอาไม่ออกนะครับ นี่ลองเทน้ำยาลงไปดู นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้น้ำยาทำปฏิกิริยาก่อน นะครับนะมันก็ขึ้นเป็นฟองๆอย่างนี้เลย งั้นเราก็ใช้สกอตไบรท์นะครับขัดนะครับ ขัดบริเวณนี้ดู ครับ ทีนี้ผมจะลองล้างน้ำดูนะครับ ว่าได้ไหม โอ้หลุดออกหมดเลย นี่ครับนี่ตะกรันน้ำหลุดออกหมดเลย นะครับเนี่ยพวกนี้ นี่ไม่ออกนะโดนน้ำธรรมดาไม่ออกนะเนี่ยออกหมดเลย เนี่ยครับตะกรันน้ำเป็นสิบปี ออกหมดเลยครับ อ่างล้างจานนี่ผมไม่ใช้แล้วนะครับนานแล้วขอบคุณครับ